สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอายุ สี่สิบเจ็ด ปีแล้วครับ แต่ก่อนผมเป็นคนที่ดื่มหนักมาก สูบบุหรี่จัด นอนดึก ทำให้ร่างกายผมนี่เหนื่อยล้าอ่อนเพลีย ไม่มีเรี่ยวแรง หน้านี่โทรมเหมือนคนอายุ ห้าสิบ กว่าๆเลยครับ เรื่องการบ้านนี่ไม่ต้องพูดถึงเดือนละครั้งก็ยังยาก แต่ตอนนี้ครับผมมาเจอตัวนี้ ถั่งเช่า Cordy Go ทานวันละสองแคปซูลก่อนนอน ทานมาได้หนึ่งกระปุก ทำให้ร่างกายผมมีเรี่ยวแรง ทำงานได้นานขึ้น ไม่เหนื่อยไม่เพลีย ผิวพรรณดี มีเลือดฝาด น้องชายปึงปังเหมือนตอนยังหนุ่มเลยครับ อยากมีร่างกายที่แข็งแรง สุขภาพดี กระปรี้กระเปร่า มาทานถั่งเช่า Cordy Go ด้วยกันนะครับ
นอนดึก ดื่มหนัก สูบบุหรี่จัดเมื่ออายุยิ่งมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ก็เริ่มเล่นงานสุขภาพ ทั้งดูแก่กว่าวัย อ่อนล้าง่าย อ่อนเพลียไร้เรี่ยวแรง สมรรถภาพทางเพศเริ่มลดลง Cordy Go ผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยคุณกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ตอบโจทย์มากในด้านสุขภาพ หนึ่ง แคปซูลอัดแน่นไปด้วยถั่งเช่า สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม เห็ดหลินจือ ห้าสิบ มิลลิกรัม แค่วันละ สอง แคปซูล ก็สามารถทำให้คุณกลับมามีเรี่ยวแรงพละกำลังได้อีกครั้ง ลดอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียง่าย นอนหลับสนิทเต็มอิ่มทุกคืน ผิวพรรณเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวล ช่วยชะลอวัย ทำให้ดูหนุ่มขึ้นสาวขึ้น ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย ทำให้สุขภาพจิตดีขึ้น นอกจากนี้ Cordy Go ยังช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ เพิ่มความต้องการทางเพศ และยังเพิ่มจำนวนอสุจิให้แก่คุณผู้ชาย ทำให้เพิ่มโอกาสในการมีบุตรได้ง่ายขึ้น Cordy Go กระปุกเล็ก สามสิบ เม็ดเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ฟรีกระปุกทดลอง หนึ่ง กระปุก กระปุกใหญ่ หกสิบ เม็ดเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ฟรีกระปุกทดลอง สอง กระปุก